สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 13 นะครับ ก็หยุด 1 วันนะครับ เมื่อวานนี้ ก็ไม่เมื่อวานแล้วผมอัดคลิปวันเสาร์ <laughs> วันนี้หยุด 1 วันพอดีพรุ่งนี้เช้ารู้สึกว่ามันจะร้อนผมก็เลยคิดตอนเย็นนี้เลยครับคิดเย็นวันที่ 12 เปิดแอร์เลยไม่ไหวช่วงนี้อากาศร้อนครับก็สำหรับลาวสตาร์พบกันได้อาทิตย์ละ1ครั้งครับคือทุกวันอาทิตย์ครับ ยังไงก็ ลองพิจารณาดูนะครับลองพิจารณาดู สำหรับลาวสตาร์ออกล่าสุดผมเห็นออกแล้ว3 0 3 0 6 9 7 6 แต้มบนล่าง 6 แต้มน่าจะอยู่ครับ วันนี้เด่นสุด 6 ครับ ก็ฝากไว้เนาะใครชอบแนวทางของผมและไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ วางตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบครับ วางหมดนะครับ ยกเว้น อะไรที่ไม่วางนะอินเดีย อียิปต์เกาหลีสิงคโปร์เนี่ยไม่ค่อยอยากวางครับ <laughs> นะ26มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ56 26 56 76ครับ แล้วก็86ครับ58แล้วก็59ครับ อากาศร้อนจริงนะโหร้อน ร้อนมากครับวันนี้เปิดแอร์3รอบไฟค่าไฟเดือนนี้บาน ยังไม่ทันเมษาเลย105ครับตัวรองคือ5 105เนาะยังไงก็ ลองพิจารณาดูครับลองพิจารณาดูอาทิตย์นึงลงแค่หนเดียว <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าเดินหรือไม่เดินนะ <laughs> ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับหวยลาวสตาร์ครับ 13 นาฬิกาขอประทานโทษครับ 15:45 น.โดยประมาณครับมาร่วมกันเนาะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับผม